ชื่อแซนนะครับผมชื่อในเกมชื่อ ZERA ครับ จุดเริ่มต้นของการเล่น Summoners War ก็เพื่อนชวนมาเล่นครับตอนนั้นก็เล่นเกมอื่นอยู่แหละแล้วก็พอเพื่อนชวนมาเล่นเกมนี้ลองเล่นแล้วก็สนุกครับก็เลยเล่นมาเรื่อยๆเลยจนถึงปัจจุบันเลยครับ หมดไปเยอะครับผมหยอกหยอกหยอกเราเล่นแล้วมันสนุกเนอะเวลาเราเล่นเราก็ชอบตั้งเป้าหมายชอบมีความท้าทายครับผมเวลาที่เราเล่นไปจนถึงจุดจุดนึงอ่ะเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราควรจะไปได้สูงกว่านี้อีกเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยพอมันถึงจุดที่แบบสูงมากๆมันก็ติดแข็งเท่านั้นเองครับ ยิ่งของปีนี้เขาจัด OPEN QUALIFIER ที่ไทยผมก็เลยรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่น่าสนุกแล้วก็ไทยเป็นเจ้าภาพ World Final ด้วยนะครับก็เลยอยากเต็มที่กับปีนี้เหมือนกันครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับเพราะปกติเราไปแข่งต่างประเทศอะไรเงี้ยปีนี้มาจัดที่ไทยต่างประเทศก็มาที่ไทยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราเป็นเจ้าภาพก็มีคนไทยได้เข้า World Final แน่ๆแล้วหนึ่งที่ก็น่าสนุกมากๆครับผม ถ้าเป็น Summoners War เนี่ยแข่งมาเรียกว่าเยอะมากๆเลยนะไม่ถ้วนเลยครับแต่ว่าถ้าเป็น SWC เนี่ยถ้าเข้ารอบนี้น่าจะเป็นครั้งที่3นะครับแล้วก็มีสำรองอีกหลายครั้งอะไรประมาณนี้ครับผม แบ่งเวลาในการซ้อมยังไงจริงๆก็ผมเน้นดู replay เยอะครับแล้วก็คิดว่าวิธีแก้เกมต่างๆเนาะก็ใช้เวลาซ้อมจริงๆวันหนึ่งก็ 3-4 ชั่วโมงเลยประมาณนี้เต็มที่ครับแล้วก็ที่เหลือก็เวลาทำงานปกติครับผม ก็ถ้าความรู้สึกของเราเนี่ยถ้ามันตึงเครียดเกินไปก็ต้องค่อยๆผ่อนคลายนะจริงๆของผมเองอ่ะเป็นแนวที่ค่อนข้างปล่อยวางเราก็เล่นเต็มที่เท่าที่เราทำได้นะครับอะไรที่เราควบคุมไม่ได้เราก็จะไม่สนใจอยู่แล้ว ก็วิธีการแก้เกมเราสามารถแก้เกมได้แทบทุกรูปแบบอะไรอย่างนี้ครับผม ขอเป็นแบบตัวฟรีได้ไหมแต่ระวังให้ดีแล้วกันนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เชียร์ครับผมจะเล่นให้เต็มที่
ชื่อแจนครับ บางคนก็เรียกแจนนี่ชื่อในเกมคือ SHERBETA จริงๆอ่ะตั้งไว้ว่าเป็นเชอร์เบตเอแต่ว่าทุกคนก็เรียก SHERBETA หมดก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรครับ เกิดขึ้นเพราะว่าสงกรานต์เมื่อ 9 ปีก่อนครับ ผมต้องไปญี่ปุ่น แต่ว่าแฟนผมไปไม่ได้ ผมก็เลยต้องอยู่บ้าน แล้วตอนนั้นก็ไม่มีอะไรทำก็เลยลองโหลดเกมนี้มาลองเล่นครับ เงินครับเราเติมเงินไปเยอะแล้วเราต้องจริงจังกับเกมนี้ เราถอยไม่ได้ครับ ถ้าถอยคือแพ้ เดินหน้าต่อยังชนะได้ครับ เหมือนเราซื้อลอตเตอรี่ ไม่ซื้อไม่ถูก ถ้าซื้อเราซื้อไปเรื่อยๆต้องถูกสักวันครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติครับที่ Summoners War เนี่ยให้เกียรติมาจัดรอบ final ที่เมืองไทย เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เจอผู้เล่นที่เราเคยติดตาม เคยเห็นชื่อเขามาแข่งกันที่เมืองไทย แล้วผมว่าอาหารไทยก็อร่อยเขาน่าจะชอบกัน รอบแรกครับที่เป็นทางการครับ <laughs> แต่จริงๆก็บอกว่ากิจกรรมที่ทาง com2us Thailand จัดก็มีลงแข่งเรื่อยๆฮะก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรก ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 กับเปิดมอน 5 ดาวแสงมืดในเกมได้ครบทุกตัวครับ อยากจะลงแข่งแล้วก็อยากจะได้แชมป์ครับ เราถึงลงแข่งครับ จริงๆต้องบอกว่าตารางของผมค่อนข้างเป็นระเบียบมาก ฮะตั้งแต่ตื่นนอนดูแลลูก ขับรถไปทำงานแล้วก็เริ่มกดเกม ทำงานเสร็จประชุมเสร็จ เราก็มาพักมากดเกมนะครับตัวนั้นรวมถึงก่อนนอนแล้วก็เล่นก่อนนอนกันสักหน่อยหนึ่งนะเพราะผมก็เป็นผู้เล่นค่อนข้างมีอายุ ก็ส่วนตัวคิดว่าเป็นตัวเอง เพราะถ้าเกิดผมดวงดีๆ เล่นเข้าฟอร์ม ผมคิดว่า ดวงผมสามารถเอาชนะได้ทุกคน จุดแข็งที่จะทำให้ชนะทุกคนจนถึงรอบ final ของผม ผมคิดว่าดวงครับ ดวงล้วนๆครับ ไม่มีอะไรเลย คิดว่าดวง รอชมกันได้ครับว่าดวงผมจะดีขนาดไหน มีท้อบ้างไหมเหรอครับ ท้อมีไว้ให้ลิงถือ เราไม่ถือครับ เพราะว่าเราไม่ท้อครับส่วนตัวจริงๆถามว่าเป็นคนอารมณ์ร้อนไหม ไม่ ผมเป็นคนอารมณ์เย็น แล้วก็จริงๆไม่ค่อยหัวร้อนกับการเล่นเกม ก็เล่นได้เรื่อยๆ ถ้าช่วงไหนเราเหนื่อย ก็อาจจะไปออกกำลังกาย เลี้ยงลูก หรือถ้าดีที่สุดนะครับสำหรับการแก้ความเครียดคือการล้างจานครับ อันนี้เรื่องจริงครับ ล้างจานลดความเครียดได้ครับ ระหว่างดวงกับ skill ใช่ไหมครับสำหรับเกมนี้ผมว่า skill กับดวงนี่คือมันเป็นสองสิ่งที่อยู่คู่กันตลอด ผมเชื่อว่าระดับผู้เล่นที่มาแข่งกันตรงเนี้ย skill มีกันพอๆกันทุกคน แต่เรื่องดวงผมไม่แพ้ใครครับ